เป็นอะไรคะตั้งแต่เด็ก
เป็นโรคหอบหืดนะคะตั้งแต่เด็กเลยเริ่มต้นนะคะจาก
ค่ะ
อืม
การเป็นหอบหืด
อาการเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็คือเวลามีอากาศเปลี่ยนก็คือจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะค่ะ
ร้อนก็เป็น
ร้อนก็เป็น
อากาศเย็นก็เป็น
อากา ศเย็นมากไม่เป็นแต่ว่าถ้ามีอาการ อากาศเปลี่ยนกระทันหันนะคะก็คือจะเป็น
เช่นฝนจะตก
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือเหมือนเราวิ่งขึ้นตึกสูงๆอะค่ะเร็วๆอะค่ะก็หายใจไม่ทัน
อือหือ
เราก็
จะหอบว่างั้นเถอะ
หอบเลยอะค่ะ
แน่นหน้าอก
ใช่ค่ะหายใจไม่ได้คือถึงขนาดว่า นอนไม่ได้อะค่ะคือต้องนั่ง
แล้วก่อนหน้านี้หนูดูแลตัวเองยังไง
หลับ ก่อนหน้านี้ คือเป็นตั้งแต่ช่วงเด็กๆอะค่ะอาจารย์
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะหนูดูแลตัวเองยังไงตั้งแต่เด็กมาจนโตเนี่ย
ก็ไม่ค่อยดูแลอะไรมากอะค่ะคือเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพบ่อยอยู่แล้วอะค่ะ
อ่อนแอ
ชีวิตก็เลยจะเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากอะค่ะ
ก็ดูแลด้วยการเข้าหาหมอ
ใช่ค่ะ
กินยาประจำไหม
ทานยาประจำอะค่ะ
ฉีดยาไหม
ตลอดค่ะแล้วก็จะต้องมีออกซิเจนอยู่ที่บ้านด้วย
อืม อือหือ
โอ้ ดูแลขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะเพราะว่าบางครั้งก็คือจะมีอาการเกิดขึ้นกระทันหันนะคะคือบางทีเป็นตอนดึกๆเนี่ยค่ะอาจารย์
หนูต้องฉีดพ่นๆอะไรบ้างไหม
ยาพ่น
ต้องใช้ยาพ่นด้วยอะค่ะแล้วก็ใช้ยาขยายหลอดลม
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นยา
อ่า
ค่ะ
พกติดตัวเลย
ขาดไม่ได้ค่ะ
และทีนี้
เพื่อที่โรงเรียนรู้
อาการเนี่ยมันลามไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆเข้ามาในตัวหนูไหม
คือหลังจากนั้นเนี่ยคือเรารักษาด้วยการ จากเรื่องของหอบหืดภูมิแพ้ใช่ไหมคะพอเริ่มโตขึ้นคือเราใช้ยามาตลอดนะคะ
ครับ
ก็เริ่มมีปัญหาโรคกระเพาะตามมา
อ๋อเหรอ
เพราะว่าใช้ยาเยอะไงคะก็คือจะมีอาการปวดกระเพาะแล้วก็พอปวดกระเพาะเสร็จเนี่ย
อ่าฮะ
พอเริ่มมีอากาศเปลี่ยน
อืม
ก็จะเริ่มปวดศีรษะ
อืม
แล้วก็เราก็จะใช้ยาไปเรื่อยๆอะค่ะก็คือจะใช้พารานี่จะใช้ตลอดเวลาค่ะขาดไม่ได้
ก็คือคุณหมอก็ให้ทานพาราไป
ใช่ค่ะ
อือฮะ
แล้วก็พอเหมือนพอเราเริ่มเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งคือวัยทำงานก็จะมีอาการเพิ่มมาก็คือเป็นเรื่องของอาการปวด
ปวดอะไรคะ
เริ่มจากการปวดหลังก่อนค่ะพอปวดหลังเสร็จก็เริ่มมาเป็นที่ปวดตรงข้อต่อสะโพกอะค่ะอาจารย์
อืม อืม
อ่าฮะ
คือทุกครั้งที่เดินมันจะปวดแล้วมีเสียงเหมือ
อือฮึ
กับแก๊บกับแก๊บเหรอ
น ใช่ใช่ค่ะซึ่งโดยปกติคนอื่นอาจจะเป็นที่เข่า
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปหาคุณหมอเหมือนกันทุกครั้งที่ไปก็ยังต้องไปแผนก
อ่าฮะ อืม
อายุรกรรมซึ่งส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้สูงวัยอะค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็จะไปนั่งทำเป็น <laughs> รอไปก็พอไปถึงไปตรวจก็ไม่พบสาเหตุนะคะ
ไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้เกิดอุบัติเหตุไม่ได้
ใช่ค่ะไม่เกิด
แล้วมันเป็นบ่อย
หกล้ม
ค่ะ
ไหม
เป็นตลอดเวลาค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
24 ชั่วโมงทั้งเรื่องของการปวดศีรษะนะคะแล้วก็เรื่องของอาการปวดข้อต่อ
อ๋อ
กระเพาะเนี่ยเป็นทุกครั้งที่เหมือนเราต้องเลือกอะค่ะว่าสมมุติว่าเราปวดเป็นกระเพาะเรากับอาการปวดกระดูก
อืม
เราจะเลือกว่าอันไหนจะหายดี คือถ้าทานยาเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดกระดูก
อ๋อมันก็จะไปกระทบกับโรคกระเพาะ
มันก็จะแสบกระเพาะอย่างแรงอะค่ะค่ะ
อ่าเพราะยาพวก
แต่ว่าถ้าเกิดจะรักษาเกี่ยวกับกระเพาะยาพวกนั้นเราก็ต้องหยุดใช้อะค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการปวดก็จะยังอยู่
แล้วก็ยังมีหอบหืดอยู่ด้วย
จะยังอยู่ ใช่ค่ะทุกครั้งที่พอมีอากาศเปลี่ยนก็จะมีโรคมีอาการเหนื่อยหอบนะคะ
จนโตนี่ก็ยังเป็น
โตนี่ยังซาซาไปบ้างอะค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเพราะว่าออกกำลังกาย
หอบหืดหายไปแต่ปวดนั้นกลับเข้ามาใหม่
ใช่ค่ะเยอะขึ้นด้วยอะค่ะค่ะก็คือ
อืมอืมมีปัญหาในการดำเนินชีวิตไหม
มากอะค่ะมากทุกๆกิจกรรมของเราคือตามเราไปตลอดนะคะ
อืม มันสร้างความลำบากยังไงเช่นเวลาไปทำงาน
คือ เอาเป็นว่าอย่างเช่นเวลาไปทำงานถ้าเราต้องเดินทางคืออย่างอาชีพเบียร์มันจะต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศบ้าง
ครับ ครับ
การนั่งเครื่องบินนี่เป็นฝันร้ายของเบียร์ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะทรมานกับการปวดคือนอนไม่ได้อะค่ะ
โอ้โห ขนาดคนธรรมดาไม่เจ็บไม่ปวดนั่งยังบิดไปบิดมาเจ็บก้น
เอ
ค่ะ
กบเจ็บขาปวดขาปวดแข้งปวดน่องมันไปตลอดเวลาเพราะกว่าจะ
อ
ค่ะ
ถึงที่ถึงอะไรต่างๆ
ใช่อันนี้แบบคือคนอื่นเขาหลับได้เราหลับไม่ได้อะค่ะเพราะว่าจะปวดตลอด
ก็ต้องอดนอนไปจนถึงปลายทาง
ใช่ค่ะแล้วพอสุดท้ายเราก็ปวดหัวต่อ
อ่าฮะ
ค่ะ
เอาล่ะทั้งหมดเนี่ยหนูก็ต้องหาหมอประจำ
ค่ะ
กินยาประจำ
ค่ะ
โอ้ยถามจริงๆแต่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอยู่กับยาของหนูเนี่ยเดือนประมาณเท่าไหร่
เออเคยคำนวณไหม
ต่อเดือนละประมาณเกือบ20,000 บาทนะคะ
โอ้ ค่ายา20,000 บาทต้องมีเงินเดือนตกแสนเลยนะถึงจะสามารถอยู่ได้เนี่ยไหนจะต้องผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็ว่าไปอีกนะโอ้โหเสียดายไหม
ค่ะ ค่ะ ก็เสียดายอะค่ะเพราะรายได้ส่วนใหญ่ก็คือต้องมารักษาตัวเองอะค่ะ
เห็นไหม
อืม
ชีวิตรันทด
แหมอ่ะ
เอาล่ะทีนี้หนู ในที่สุดปัจจุบันเนี่ยหนูอยู่ในสภาพที่อาการดีขึ้น
ค่ะ
ลองเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้หนูมาถึงจุดนี้ได้สิครับ
ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเราก็ดำเนินชีวิตในการของอาการเจ็บปวดของเรามาใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็มีคนแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์
อืม
ใช่ไหมคะตอนแรกเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งคือที่บ้านเป็นครอบครัวคุณหมอ
ครับ อืม
เราก็ใช้ยาทางวิทยาศาสตร์มาตลอดอยู่แล้ว
คุณพ่อคุณแม่เป็นหมอ
เราก็เชื่อมั่นถึงแม้ว่าจะไม่หายแต่ก็ไม่มีที่พึ่งแล้วไงคะ
อืม
ก็เลยลอง ก็ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่หนูจะลองเนี่ยพ่อซึ่งเป็นหมอแม่ที่เป็นหมอเนี่ยไม่ดูถูกเหรอ
พอสมควรค่ะ
จริงๆเพราะทุกวันนี้เนี่ยเวลาพี่พูดถึงอาหารเสริมประเภทไหนก็ตามหมอจะ
<laughs>
อันนี้มันเป็นเรื่องจิตวิทยาจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยจะเจอเยอะม
อืม
คือไม่เชื่อ
าก
ค่ะเพราะไม่เชื่อ
คุณหมอจะพูดอย่างนี้เยอะมาก
ค่ะเพราะว่าคือตามความเชื่อของเขาอะนะคะว่าสิ่งที่งานทางวิทยาศาสตร์
ครับ อ่าเขาเชื่อของเขาอ่า
ในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะมั่นใจมากแต่ว่าเราใช้มาตลอดอะเรารู้ดีที่สุดอะค่ะว่า
อ่าฮะ อ่า
สิ่งที่เพราะว่าบีเคยไปรักษาเกี่ยวกับ
คือสิ่งที่เราใช้มามันไม่หายสักที
ใช่แล้วบีเคยไปแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดด้วย
อ่า
ค่ะก็ยาสมุนไพรต่างๆก็ทดลองมาแล้วทีนี้พอมาเจอผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ก็อีกสักอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรไป
คือในเมื่อเราได้ลองแพทย์ทางเลือกมาเยอะแยะแล้วนี่ก็อีกหนึ่งเลือกแต่ว่า
มา อืม อีกสักทางหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ค่ะก็ พอเริ่มทดลองโดยตัดยาที่เคยใช้ทุกอย่างในครั้งแรกบีตัดทุกอย่างเลยค่ะ
หักดิบเลยว่างั้น
หักดิบเลยค่ะเพราะว่าอยากจะรู้คือมันเหมือนกับว่า คืออะไรก็แล้วแต่ที่ใครมาบอกเราแล้วดีขึ้นนะคะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพถึงแม้มันจะไม่หนักแต่มันเป็น
อืม
ก็เหมือนคนไปรดน้ำมนต์คนไปเอาสมุนไพรมาบดกินนั่นแหละใช่ไหม
อืม
ใช่เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นก็เลยใช้
หยุดหมดเลยยาแก้ปวดยาแก้หอบหืดยาแก้อะไรสารพัดหยุดหมด
ทุกอย่างหยุดหมดค่ะ
ไม่ถูกทักท้วงหรอ
ไม่ให้ใครรู้สิคะ
อ๋อไม่ยอมบอกใครเลย
ถ้าบอกนี่ทักท้วงแน่นอนเลย
ก็แอบใช้อะค่ะแอบใช้
อ่า
ไม่แอบใช้แล้วแอบหยุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเหมือนสั่งยาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าหยุดยา
ทดลองอยู่นานเท่าไหร่ถึงเห็นผล
บีใช้ไปประมาณจริงๆช่วง2 สัปดาห์แรกอะค่ะ
อืม
อาการปวดหัวเนี่ยอยู่ๆก็หายไปเลย
แสดงว่าเริ่มต้นทดลองใช้แล้วก็ทดลองหยุด
ค่ะ
ในระยะเวลา2 สัปดาห์เนี่ยเฝ้าติดตามผลเห็นว่าอาการปวดหัวหายไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บีกินวันละเท่าไหร่
บีใช้วันละ4แคปซูลค่ะ
เช้าสองบัตรเย็นสอง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เท่ากันกับที่พี่ใช้
ค่ะค่ะ
ปวดหัวหายไป
ค่ะอาการปวดหัวหายไปแล้วก็พอผ่านไปประมาณสักพอเริ่มเข้าสัปดาห์ที่3จนถึงจะครบเดือนนะคะ
อืม
ไออาการปวดข้อต่ออะค่ะ มันรู้สึกมันลื่นขึ้นมันการเดินการอะไรของเราเริ่มสะดวกขึ้นนะคะ
อืมอืมอืม
ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะ มันหายไปไหน
ตั้งข้อสงสัยไหมเช่นไอ้ช่วง2
อย่างเงี้ยค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเรื่องเครียด
ตั้งค่ะแต่ว่า
สุขภาพจิตดี
คือที่ผ่านมาก็บางทีก็ไม่เครียดนะคะมันก็ปวดไงคะ
อืม
เพราะเราชินกับโรคอยู่แล้ว
คือก่อนหน้านั้นที่เขาปวดไม่ได้ว่าเขาเครียดเขาก็สุขสบายของเขาดีในแง่ของชีวิตปกติแต่ว่าเดินเหินมันปวด
ก็ใช้ชีวิตปกติอ่า อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อืมไอ้ข้อต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรมากหรือว่ามันกลับเข้าที่เหมือนเดิมแล้วมันดีขึ้น
ไม่อะค่ะใช้ชีวิตปกติทุกอย่างตั้งแต่ก่อนปวด จน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
3 สัปดาห์ผ่านไป
3 สัปดาห์เริ่มรู้สึกว่าดีแต่ว่ามันก็ยังมีอาการอยู่บ้างหลงเหลืออยู่บ้าง
อืม อืม
ประมาณกี่เดือนที่หนูเชื่อสนิทใจว่าอาหารเสริมตัวนี้ช่วยทำให้หนูมีภูมิคุ้มกันในการต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บ
สำหรับบีเนี่ย2 เดือนค่ะ
นะ
2 เดือนค่อนข้างมั่นใจ100%นะคะเพราะว่าอย่างมีอีกโรคหนึ่งก็คือโรคกระเพาะเนี่ยที่มันก็กวนใจเราตลอดใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
กระเพาะไม่มีการเตือนอีกแล้วอะค่ะคือหลังจากทานอาหารปกติคือสามารถทานได้ปกติแล้วก็ไม่มีอาการปวดของโรคกระเพาะ
อืม เพราะต้องแล้วเราก็หยุดยาแก้ปวดกระดูกไปด้วยไง
หยุดทุกอย่างใช่ค่ะมันก็เลย
อ่า
เรานอนหลับขึ้น
อืม
เรารู้สึกว่าเรา เวลาอากาศมันเปลี่ยนแปลง
อืม
เราก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะค่ะ
แล้วพอดีขึ้นเนี่ยหนูกล้าบอกใครหรือยังว่าหนูได้หยุดยาโน้นแต่กินอาหารเสริมนี้
บอกคนนอกบ้านก่อนค่ะ
อ๋อ
เนี่ยกำลังจะถามว่าจะบอกคุณพ่อคุณแม่หรือยังเออ
บอกคนนอกบ้านก่อน
บอกคนนอกบ้านก่อนนะคะแล้วก็ตอนหลังก็คือมีอยู่วันหนึ่งไปเจอเอกสาร
อ่า
อยู่ในลิ้นชักคุณพ่อเราก็เอ๊ะเอกสารสีม่วง ก็เลยไปเปิดดูคล้ายๆกับว่าอ้าวนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นี่ก็เลยไปถามคุณพ่อว่าคุณพ่อไปได้มาจากไหนซึ่งเราอ่ะเป็นคนไม่ได้เป็นคนเอาให้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเป็นลูกของเพื่อนคุณพ่อที่อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ครับคล้ายครับคลา
เป็นคุณหมอเหมือนกันเอามาให้คุณพ่อดู
อืม
อ่า
เพราะคุณพ่อเป็นคุณหมอแต่ว่าก็มีเบาหวานเพราะว่าอายุเยอะแล้วไงคะ
ครับ
คุณพ่อก็เริ่มอ่าน เราก็เลยอยากกันนั้นเลยก็เลยเริ่มค่อยๆที่จะบอกท่านนะคะแต่ว่า ก็เขาก็จะมีข้อโต้แย้งของเขามา
อืมอืม
เราก็ต้องค่อยๆให้คุณพ่อค่อยๆค่ะค่ะ
ทำความเข้าใจ อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้พ่อยอมรับไปยัง
จะ100%ไหมก็บอกว่า80%ดีกว่าเพราะว่าคุณพ่อก็หัวโบราณแล้วก็
อืม
คือเป็นหมอทหารนะคะเขาก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่น
อืม ครับ
ใน
ในวิธีการในหลักสูตรที่เขาเรียนมาแหละเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันอาจจะเป็นศาสตร์ในแขนงใหม่ๆที่เพิ่งมีการศึกษากันไม่กี่ปีอือหืออือหือทำความ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้หนูกล้าใช้อย่างเปิดเผยยัง
เข้าใจ
กล้าใช้ยังเปิดเผยแล้วค่ะ
พ่อไม่ว่าแล้วนะ
ไม่ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์วางเรียงหน้าเลยค่ะนะ
โชว์ให้เห็นได้เลย
<laughs> โชว์ให้เห็นเลยค่ะ
ยาทุกอย่างหยุดหมดเลย
หยุดหมดค่ะหยุดหมด
หอบหืด
หอบหืดก็หยุดค่ะเพียงแต่ว่าแค่มีพกไว้เผื่อฉุกเฉิน
เผื่อฉุกเฉินอ่า
ค่ะก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ ยังมีบ้างนะครับ
ค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดยาพ่นก็ต้องพกติดกระเป๋าเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามันเกิดอาการอะไรที่มันฉุกเฉินขึ้นมา
อือหือ
ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ยาพ่น
อ่าฮะ
ค่ะ
กระเพาะหายไป
หายไปค่ะ
ข้อต่อกระดูกที่ปวด
ลืมไปแล้วอะค่ะตอนนี้ลืมไปแล้วจริง
ลืมไปแล้วว่ามี
ไม่มีก๊อฟไม่มีแก๊ปแล้วเหรอ
ๆว่า ใช่ค่ะใช่คือ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นมากค่ะมากพอสมควรเลยค่ะ
อืม อือหือ
ค่ะ
ถามนิดนึงคุณพ่อหลังจากอ่านแล้วแล้วมีเบาหวานอยู่ด้วยและ bim เนี่ยมีชนิดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วยเนี่ยคุณพ่อทานไหม
ค่ะ ค่ะ ทานค่ะ
เริ่มเอาชนะ
ดีใจ
<laughs>
ได้ใช่ไหม
ดีใจ
คือ
เอ
ดีใจ
อยากทดลองคืออยาก
อ
อ่า
ทดลองไงคะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า แล้วหนูได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุณพ่อไหมหลังจากที่ต่างคนต่างก็กินแล้วเนี่ย
ก็มีคุยบ้างแต่ว่าจะไม่ค่อยคุยคุณพ่อค่อนข้างดุอะค่ะ
อืม
ก็จะแบบว่าไม่ถึงกับ100%แต่คอยตรวจเช็คว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคุณพ่อก็ดีก็ดีอะไรอย่าง
แต่พี่ว่า
ก็
เงี้ยค่ะ
ลึกๆเขาพิสูจน์อยู่
แต่หมอเนี่ยเขากลัว side effect อยู่แล้วเขาต้องกลัวจะเป็นผลข้างเคียงอะไรใช่ไหมถึงได้เช็ค
อืม
ค่ะใช่
แต่ในใจเนี่ยก็คงพยายามจะทดสอบแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่อาการหนูที่ดีขึ้นเนี่ยมันชัดเจนที่พ่อจะสังเกตเห็นไหม
สังเกตเห็นค่ะว่าเพราะว่าเราอยู่ๆก็คือยาที่เคยจะต้องสั่งมาเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
คือบีหยุดใช้ไปเลยอะค่ะไม่ได้ต้องขอเพิ่มทุกทีจะต้องขอเพิ่ม
อ่า แล้วหนูก็คงไม่ไปบ่นปวดหัวปวดกระดูกอะไรให้เขาได้ยินแล้วมั้ง
ไม่บ่น ค่ะค่ะ
อืมอันนี้คุณภาพในครอบครัวก็ดีขึ้นด้วย
ก็คือสดชื่น ค่ะ
เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปกับค่ายากับสิ่งที่มาชดเชยตรงนี้คุ้มไหม
คุ้มมากๆค่ะ
แล้วดูเคยถามพ่อไหมว่าเบาหวานพ่อดีขึ้นหรือเปล่า
<laughs> ถามค่ะ
แล้วพ่อว่าไง
ลดลงก็ลดลง
อ่านี่แหละ
<laughs> ก็ลดลงแต่ก็คือแบบตามสไตล์นะคะที่จะแบบมาชื่นชมอะไรก็คือจะอาจจะยังคือไม่ใช่สไตล์อ่ะค่ะค่ะ
เอ้า อืม ไว้ตัวหน่อยไว้ตัวหน่อยแอคแอคนิดนึง
แต่คือถือว่าใช้ถ้าใช้เนี่ยก็ถือว่าแบบว่า
เออ
คือยอมเอาใส่ปากก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
อ่านะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ว่าสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอเนี่ยมันไม่ใช่ยามันไม่ใช่การที่จะไปรักษาที่ปลายเหตุแต่มันเป็นการปรับภูมิคุ้มกันตั้งแต่ต้นเหตุและอาหารนี่แหละที่จะบอกว่ารับประทานอาหารให้เป็นยานะครับไม่ใช่รับประทานยาให้เป็นอาหารนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกอ่ะยิ่งถ้าเรียนสูงยิ่งเชื่อยาก
อืม
อืมอืมแต่วัน
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดเรียนสายวิชาแพทย์ด้วยแล้วก็โอ้โหคิดหนัก
นี้ครอบครัวนี้ทลายกำแพงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับแล้ววันนี้บีเองก็บอกต่อกับเพื่อนๆคนที่รู้จัก
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
บอกคนใกล้ตัวทุกคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คือเพราะเขาสังเกตจากตัวเราอยู่แล้วไงคะ
feedback เป็นยังไง เออแล้วเสียงที่สะท้อนกลับมาเป็นไง
คือทุกคนตอนแรกก็คือแปลกใจอะค่ะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเห็นเราจะใช้ชีวิตคือแต่ก่อนนะเป็นที่ปรึกษาว่าไปโรงพยาบาลไหนดี
อ่ากินยาอะไรดี
ไปศูนย์การแพทย์ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราจะคล่องมากใช่ไหม
<laughs> รู้จักทุกที่ค่ะ
อ่า
ไปมาทุกที่จนคล่องอ่ะ
ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้จักหมดนะคะแต่ตอนนี้พอเราบอกทุกคนก็ลองกลับมาลองแบบเราบ้าง
อ่าฮะ อืมฮึ
แล้ว feedback ค่อนข้างดีพอสมควรค่ะคือทุกคนก็จะแปลกใจว่ามันเป็นไปได้ยังไง
หนูกล้าบอกกับคนผู้ชมตอนนี้ไหมว่าความเชื่อมั่นหนูเป็นยังไงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์BIM
ตอนนี้ความเชื่อมั่นของบีเนี่ยมีเรียกว่าเต็ม100%ค่ะ
อืมฮึ
จะบอกว่า200ก็จะเวอร์ไปใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆจริงๆจริงๆเชื่อมั่นมากเพราะว่าคือถ้าใครไม่เคยป่วย
ร้อยก็ได้
อืม
กับโรคที่มันกวนใจอย่างเงี้ยค่ะจะไม่รู้เลยว่าการที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย มันยิ่งกว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำไปอะค่ะ
อืมอืมฮึ
ค่ะ
ประโยคนี้ดีเนาะการที่เราไม่เจ็บไม่ป่วยนี่มันยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอโรคยาปรมาราภานะ
ครับ นะ อ่าไม่มีโรคเนี่ยแหละเป็นลาภอันประเสริฐแล้วล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรามันทำถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมนะครับก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะครับและสิ่งที่สำคัญเลยคงต้องพิสูจน์กันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณบีมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ